สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเช่นเดิมนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ผมนะครับตองหนึ่งกฤษฎาคุดคานะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ไลฟ์รถตู้เช่นเดิมนะครับ แต่ตู้นะครับ ตู้ครอบครัวหรือที่เขาเรียกว่าตู้ Van นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ วันนี้ผมมี นะครับท่านลูกค้าครับ มีเบนซ์นะครับวีโต้ช่วงยาว นะครับ มานำเสนอให้กับท่านลูกค้านะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันหนึ่ง นะครับ รหัสนะครับเขาเรียกรหัสนะครับ ดับเบิลยู หกสามเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสีนี้นะครับเป็นสีพิเศษ นะครับ ค่อนข้างหายากในตลาด หายากไม่ว่านะครับ รถคันนี้เป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์ นะครับ รถแท้ แท้แน่นอนไม่มีเทียมนะครับ รถเบนซ์ไทยแลนด์นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม มือเดียวนะครับ ปี สองพันสิบสาม มือเดียวแถมนะครับ แถมอะไรดีนะครับ ไม่ได้แถมหรอกครับ ที่กำลังจะบอกว่าแถมอ่ะ คือกำลังจะบอกว่าคันนี้ราคานะครับ ในท้องตลาดผมบอกได้เลยนะครับ ว่ารถปี สองพันสิบสาม มือเดียวสภาพแบบนี้นะครับ ราคานะครับ ถูกที่สุด นะครับ ถูกที่สุดนะครับ ตั้งให้สูงก็ได้นะครับ เพราะสภาพรถสวย แต่อยากตั้ง ราคาย่อมเยากับท่านลูกค้าครับ วันนี้ปี สิบสาม นะครับ เบนซ์วีโต้ช่วงยาว เบนซ์ไทยแลนด์ เอาไปเลยครับ ในราคาครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทที่นี่คือกฤษฎาคุดคานะครับ สนใจรถเบนซ์วีโต้คันนี้นะครับ สวยๆ งามๆ ติดต่อได้นะครับ น้องตองหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับ ในระหว่างนี้ผมต้องขออนุญาตท่านลูกค้าครับ กดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องนะครับ รีเสิร์ชนะครับ ภาพนะครับ มุมหน้ามุมข้างนะครับ ให้ท่านลูกค้านิดนึงนะ ระหว่างนี้ผมขออนุญาตนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ รถสวยๆนะครับ รถสวยๆนะครับ ที่นี่นะครับ กฤษฎาคุดคา นะครับ ใครสนใจรถนะครับ มาดูได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะเรามีรถเยอะ นะครับ มีให้เลือกนะครับ สี่ห้าร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับกฤษฎาคุดคานะครับ มีรถทุกแบบทุกสไตล์ทุกแนวนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเจ้าเบนซ์วีโต้ให้ดูหน้าเขาก่อนนะครับ สัญลักษณ์นะครับบ่งบอกนะครับ หัวเขาจะใหญ่นะครับ บางคนก็จะเรียกว่าหัวปลาดุก ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าทำไมเขาถึงเรียกหัวปลาดุก ให้เห็นนะครับโลโก้นะครับ เห็นโลโก้สามแฉกนะครับ บอกได้เลย นะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าเห็นโลโก้นี้นะครับสามแฉกนะครับ หรือตาดาวนะครับ คันนี้นะครับเป็นเบนซ์สัญลักษณ์เป็นเบนซ์นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับ เห็นไหมครับช่องตรงนี้นะครับคือช่องอะไรนะครับนี่คือฉีดนะครับเป็นตัวฉีดไฟ นะครับฉีดไฟนะครับทำความสะอาดนะครับต่างๆแล้วก็มี นะครับเหมือนชุดแต่งนะครับที่เป็นชิ้นเสริมขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับท่านลูกค้าครับ เป็นเสริมขึ้นมานะครับดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถอดออกได้นะครับไว้ดึงไว้ลาก นะ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับลูกค้าครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับขอดาวสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถระดับพรีเมียม นะครับวันนี้ขายในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับช้าไม่ทัน นะครับถ้าเกิดกลัวมาแล้วรถไม่อยู่นะครับสามารถนะครับโอนจองได้ครับท่านลูกค้าครับโอนจองเข้าบัญชีบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับติดต่อผมเข้ามานะครับหรือจะให้นำเอารถสวยๆนั่งสบายๆนะครับไปให้ดูกันถึงหน้าบ้านผมก็ยินดีนะครับ เราจะเริ่มเข้าจากฝั่งไหนก่อนนะครับมาฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ มานะครับฝั่งนี้มองจากมุมข้างนะครับท่านลูกค้าครับ รถคันนี้นะครับใช้ล้อแม็กนะครับห้าก้านแข็งแรงทนทานแน่นอนมานะครับเป็นขอบนะครับสิบเจ็ด แล้วดูความแข็งแรงของเขา ดูจานเบรกดูปั๊มนะครับใหญ่นะครับเพื่อในการหยุดรถนะครับเพราะรถคันนี้เป็นรถคันใหญ่นะเป็นรถตู้ใช้ยางมิชลินนะครับยางสภาพเอี่ยมๆอยู่นะครับ แล้วสีนะครับ สีนะครับเป็นสีเทานะออกเทานะครับเทาคราม นะครับคันนี้ไม่ใช่เทาดำนะครับเทาครามนะครับเห็นไหมครับ เป็นเทาโลไซส์นะครับเทาสวยนะครับตัวนี้นะ ไฟเลี้ยวก็แปะไว้ด้านข้างนะครับ มาดูต่อด้านบนครับท่านลูกค้าครับกระจกตรงนี้ก็จะมีมุมนะครับเป็นหูช้างอยู่นิดนึงนะครับมุมนะครับให้มันเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเวลามองมุมมุมมุมอับนะครับกระจกมองข้างของเขาจะเป็นกระจก บานใหญ่เลยครับดูนะครับบานใหญ่มากนะ กระจกมองข้างใหญ่มากนะครับทำให้การมองนะครับในทัศนวิสัยของเบนซ์นะครับดีนะครับ ดีนะครับแล้วก็สีนะครับดูนะครับตัวถังนะครับแข็งแรงนะ หลายคนบอกว่าเคาะแล้วทำไมมันถึงดังแน่นๆนะครับไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่นต้องบอกก่อนนะครับว่าชิ้นส่วนและวัสดุของฝั่งรถยุโรปนะครับ แข็งแรงทนทานหนานะครับ มาดูนะครับเสาหน้านะครับดูขอบยางนะครับดูวัสดุต่างๆนะครับดำสนิทนะครับรถคันนี้นะครับต้องมีโรงรถจอดแน่นอนนะครับสีไม่ซีดนะครับขอบยางไม่เด้งออกมาครับท่านลูกค้าครับ ขอบยางไม่เด้งออกมานะ แล้วก็พอมาข้างบนข้างบนนี่หลายคนบอกว่ามันคืออะไรนะครับโครงเหล็กตัวนี้นะครับก็คือคานบนคานบนตัวนี้นะครับมีไว้นะครับกัน นะครับแรงกระแทกนะครับรถพลิกคว่ำมานะครับสามารถช่วยได้ซับแรงได้นะครับหรือใครจะไปติดเพิ่มเติมนะครับใส่แหลกนะครับวางของเดินทางไกลได้นะครับกับตัวนี้นะครับเดินทางไกลอะไรได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับประตู เป็นประตูสไลด์นะครับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวดึงให้ดู นะครับเวลาเราปิดนะครับเราสามารถดึงได้จากตรงนี้นะครับหรือ เราจะกดก็ได้ นะครับเห็นนะครับ นะครับสวัสดีครับคุณเดือนดาราสวัสดีครับพี่ซึนวานสวัสดีครับพี่ชาสุดยอดมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีพี่รอเรือนะครับ สวัสดีทุกๆทท่านนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับกดไลค์กดแชร์น้องตองหนึ่งหน่อยนะครับกับรถสวยๆนะครับ Benz Vito นะครับ ดับเบิลยู หกสามเก้า นะครับคันนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังปี สองพันสิบสาม รถมือเดียว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับหรือลูกค้านะครับจะมาดูรถที่เต็นท์นะครับจะมา test จะมาลองขับได้ทุกอย่างนะครับหรือจะโอนจองจัดไฟแนนซ์นะครับเพื่อว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมานะครับแต่ลูกค้าเชื่อมั่นนะครับว่ารถสวยจริงนะครับสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์จัดไฟแนนซ์ผ่านเราเอาไปส่งรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าที่ไหนอยู่ในประเทศไทยเราส่งฟรีหมดนะครับท่านลูกค้าครับ มาดูภายใน ภายในนะครับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีคอนโซลนะครับกั้นกลางมีทีวีมีเครื่องเสียง มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับหลายๆอย่างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเปิดฝั่งนู้นนิดนึง นี่นะครับเปิดนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับเปิดเปิดเพื่ออะไรนะครับเปิดเพื่อให้ได้เห็นนะครับข้างในชัดเจนนะครับเพราะว่าข้างในมันเป็นเบาะหนังสีดำ ใครนั่งสบายแน่นอนอยากให้พ่อแม่นะครับอยากให้พ่อแม่นะครับนั่งสบายรถจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับจะทรงเตี้ยนะครับใครมีพ่อมีแม่มีญาติผู้ใหญ่อยากนั่งสบายเดินทางไกลๆนะครับผมแนะนำคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขึ้นให้ดู นะครับ นะ นะแล้วสิ่งนะครับที่ชอบมากนะครับ สิ่งที่ชอบมากครับท่านลูกค้าครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับถ้าจะให้พูดได้นานๆนะครับออปชั่นมันเยอะเหลือเกินแต่ที่ผมกำลังจะบอกนะครับนี่ผมชอบตัวนี้มาก ไม่จำเป็นต้องเป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ใช้มือปลายมือนะครับสะกิดเห็นไหมครับมันเป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรง นะครับเดี๋ยวดึงฝั่งนี้ให้ดูดีกว่านี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นิดเดียว เห็นไหมครับ อ่าให้ดูฝั่งนี้เลย นี่นะครับดึงเบาๆนะครับ เออ เขามีไว้เพื่ออะไรนี่นะครับทำให้ดูเลยนะ วางเท้านะครับนั่งสบายนะครับเหมือนกับโฟกนะครับที่เรามีตัวสวิตช์ไฟฟ้านะครับกดแล้วมันเด้งขึ้นมาหรือมันสไลด์ออกมานะครับตัวนี้ถ้าเราจะไม่วางเท้าถามว่า นั่งคุยกันได้ไหม นั่งได้นะครับเด็กๆนั่งได้นะ เด็กๆนั่งได้นะครับหรือผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะ แต่ถ้าอยากสบายเดินทางไกล นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สบายนะครับผมบอกได้เลยนะครับสบายจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวผมปิด นะครับดึงนิดเดียวดึงนิดเดียว ดีดเข้าไปอีกเห็นไหมครับ อ่านะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องต้องเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ของบางสิ่งบางอย่างนะครับลดระบบไฟฟ้าลงแต่เทคโนโลยีของเขายังดีอยู่นะครับกับวีโต้นะครับคันนี้วีโต้ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ดีเซลช่วงยาว รถเบนซ์ไทยแลนด์ครับท่านลูกค้าครับรถเบนซ์ไทยแลนด์ไม่ต้องห่วงนะครับรถเบนซ์ไทยแลนด์ไม่ต้องห่วงเป็นรถกงรถเกนะครับรถที่ไม่มีประวัติไม่ต้องห่วงรถคันนี้มีประวัติดี แถมให้ราคาท่านลูกค้าครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเช็คราคาได้เลยท้องตลาดบอกได้เลยว่าถูกถูกได้ใจเหลือเกินคันนี้แต่รถสภาพดีเดิมทั้งคันไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนดูนะครับรอยต่างๆ สวยงาม นะไม่มีคำว่าผิดหวังครับท่านลูกค้าครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตลงก่อนนะครับ ขออนุญาตลงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูข้างหลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่ว่าเราจะมาดูกันข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังนิดนึงเดี๋ยวผมจะพากลับมา อีก ครั้งหนึ่งนะครับข้างในแต่อยากให้ดูข้างหลังก่อนนะครับว่า ลักษณะนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับบอดี้ตัวถังสวยไหมนะครับไป นะครับเราไปดูกันเลยดีกว่า นะครับ มาครับท่านลูกค้าครับ มาครับ ตัวนี้นะครับข้างหลังนะครับให้สปอยเลอร์บนมาด้วยนะครับดูความสวยงามนะครับดูการ slope นะครับของแรงลมนะครับเพราะว่าข้างหลังนะครับจะห้อยลงมาเห็นไหมครับ ข้างหลังจะห้อยลงมานะครับ อ่าข้างหลังจะห้อยลงมานะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับแล้วก็สัญลักษณ์วีโต้นะครับ รหัสหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ซี ดี ไอ หมายความว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องยนต์สองพันหนึ่ง นะสีเดิมทั้งคันนะครับเดี๋ยวเปิด นี่นะครับเปิดเสร็จปุ๊บนะครับโช้คก็จะดันขึ้นไป นะครับโช้คดันขึ้นไปเสร็จปุ๊บดูตามตะเข็บนะครับตามตะเข็บตามรอยอาร์คต่างๆน็อตไม่มีขยับนะครับเดิมหมดนะครับสวยงาม นะสวยงามหลายคนบอกว่าวางของมันไม่ได้ทำยังไงนะครับสไลด์ได้นะครับเห็นไหมครับ สไลด์ได้นะแล้วก็ดึงกลับได้ นะครับดึงด้วยมือ นะตัวนี้ สวยงามเดิมๆนะครับหนังยังตึงเปี้ยนะครับข้างหลังแทบจะไม่มีคนนั่งครับท่านลูกค้าครับ เห็นไหมครับ รถสวยๆนะครับบอกได้เลยนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนถ้าท่านลูกค้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับมาที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับบอกได้เลยสวยจริงๆนะกับคันนี้ ในราคานะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบสาม นะไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับข้างหน้าขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องก่อน อ่าเรากลับเข้ามานะครับเปิดนะครับระบบไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเปิดได้นะครับ เป็นหลังคานะครับเปิดได้นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวทำให้ดู อ่าเห็นไหมครับ เห็นนะเห็นนะครับ เห็นผมไหมครับ <laughs> โคตรชอบเลย <laughs> I love you นะครับเห็นนะครับชัดเจนนะ ใครมีลูกมีหลานนะครับยืนแบบนี้ได้นะ สวยนะ แล้วก็ข้างบนนะครับเดิมๆนะครับสีบางๆนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีการกระแทกนะครับ ทุกอย่างนะครับสวยงามกับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ Benz Vito ช่วงราว ช่วงยาวนะครับลิ้นเริ่มพันนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับปิดเก่าให้ดู นะครับ เปิดจากด้านหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่านี่ทำให้ดูนะครับว่าคนนั่งหลังสามารถเปิดได้นะครับและเป็นหลังคาแก้วนะครับพาโนมิกนะ อ่าและตรงนี้นะครับเป็นม่าน ปิดไว้นะครับแล้วก็ข้างหลังเห็นไหมครับ สองตอนนะครับข้างบนเป็นหลังคาแก้วนะครับท่านลูกค้าครับ ออปชั่นนี้ให้มานะครับกลัวว่าแดดจะร้อนนะครับมี ม่านตะข่ายให้อีกชั้นหนึ่งนะครับมีม่านตะข่ายให้อีกชั้นหนึ่งนะถือว่าสุดนะครับ ออปชั่นเต็มแบบนี้นะครับมันต้องมาพร้อมกับทีวี เดินทางไกลนั่งสบาย ดูละครดูหนังแล้วแต่นะครับมีเครื่องลงเครื่องเสียงนะแล้วแต่เราใช้นะครับ เห็นไหมครับคุ้มนะครับ นี่ นะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับอยากจะเล่นให้ท่านลูกค้าดูทีละอย่างนะครับ ตัวนี้ก็วางแก้วนะแต่ตัวนี้เห็นไหมครับนิดเดียว นะครับรับประทานอาหารได้ บอกได้เลยรับประทานอาหารได้นะครับเดินทางไกลนะครับมีตรงมีโต๊ะเลื่อนเบาะเข้ามา หรือ ลูกค้าครับ ใครเป็นนักธุรกิจ จะต้องติดต่อจะต้องใช้โน้ตบุ๊กในการทำงานวางได้เลยครับ สามารถทำงานได้ด้วย นั่งรถสบายๆช่วงล่างดี นะครับอุปกรณ์พร้อม นะครับเบาะใหญ่ นะครับ คนขับนะครับก็ บอกได้เลยครับเบนซ์นะครับทำออกมาได้ดีนะ กับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็แอร์นะครับมีสามจุดนะครับเป็นแอร์ตอนนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นแอร์ราวนะครับสองฝั่ง ฝั่งละสามนะครับเรื่องระบบความเย็นนะครับบอกได้เลยนะครับชุ่มฉ่ำแน่นอนแอร์หนาวแน่นอนไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับอ่ะปิดกลับ นะครับ อ่ะปิดนะครับ สวยงามเก็บง่ายดีไซน์หรู นะครับ เล่นขอบด้วยลายไม้นะครับ ถือว่าสวยๆ คือรถระดับนี้นะครับ เป็นรถระดับพรีเมียม เหมาะครับใครอยากได้รถคันนี้นะครับ ราคานะครับหายไปเยอะครับท่านลูกค้าครับวันนี้เหลือแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบสาม รถมือเดียวรถบ้านแท้ๆรถเบนซ์ไทยแลนด์อีกต่างหากจัดไฟแนนซ์ได้ครับท่านลูกค้าครับติดต่อน้องตองหนึ่งมา ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าต่อครับผม ไป นะ พอมาข้างหน้านะครับ มันไม่แตกต่างกับข้างหลังเลยครับท่านลูกค้าครับ ข้างหน้าก็นั่งสบายเบาะนั่งสบายแล้วเบาะนี่ยังตึงเปี้ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับเบาะคู่หน้านะครับข้างคนขับแทบจะไม่มีรอยนั่งนั่งบ้างนะครับแต่ว่าเบาะยังสวยเบาะยังตึงเพราะว่ารถคันนี้ส่วนมากนะครับจะนั่งเบาะคู่หลังมากกว่านะครับเพราะเป็นรถผู้บริหาร นะครับตรงนี้ก็เป็นคนขับนะครับอาจจะรอยยับบ้างนะครับหนังเป็นเรื่องปกตินะแต่คู่หน้านะครับดูใหม่มากเห็นไหมครับตึงเปี้ยเลย นะครับใหม่ๆเลยนะครับตึงเปี้ยเลยนะครับแล้วก็แอร์แบ็กนะครับสองฝั่ง นะปลอดภัยดีนะมีที่กงที่เก็บนะครับ ช่องต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเค แล้วระบบต่างๆนะครับดูไม่ยากเข้าใจง่าย นะครับดูไม่ยากเข้าใจง่ายไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบประตูนะครับระบบกระจกปัดน้ำฝนต่างๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายนี่คือเปิดนี่เราปิดนะเดี๋ยวผมจะกดปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวมันจะปิด นะ อ่านะครับนี่บังคับจากคนขับก็ได้ นะครับ อ่านะครับ นี่นะครับเปิดปิดได้นะครับเห็นไหมครับอ่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่าปิดอีกครั้งครับ อ่าเห็นไหมครับชัดเจนนะครับอ่าฝั่งฝั่งนี้ครับ ทำให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับว่า อำนวยความสะดวกนะครับ ได้ดีมาก อ่าชัดเจนนะครับ รถนะครับ เข้าใจง่ายปุ่มกดอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ยาก นะครับมาด้วยระบบเกียร์นะครับแบบขั้นบันไดของเบนซ์นะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมีกล้องหลังนะครับมีหน้าจอ Android นะครับทัชสกรีนตัวนี้นะครับถือว่าสวยงามพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไล่ด้วยสีก้านนะครับลายไม้นะครับตัดด้วยลาย อ่าสเตนเลสนะตัวนี้นะครับอลูมิเนียมนะครับเห็นไหมครับทำให้มันดูแบบสปอร์ตนะครับกึ่งแบบคลาสสิกอยู่นะส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกปุ่มกดกระจงกระจกต่างๆนะครับไอ้นี่เรื่องยิบย่อยนะครับแต่เรื่องที่สำคัญก็คือรถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวสีเดิมทั้งคันไม่เคยตัดต่อพลิกคว่ำมาจากที่ไหนนะครับกฤษฎาคุดคาเวลาซื้อรถสักคันนะครับท่านลูกค้าครับคัดแล้วคัดอีกนะครับคันนี้นะครับจะเอาไปใช้ในครอบครัวก็ดี จะเอาไปให้พ่อให้แม่หรือญาติผู้ใหญ่นั่งแบบสบายก็ดีนะครับหรือจะเอาไปให้ลูกนั่งเวลาเดินทางไกลๆก็ดีนะครับแล้วแต่ท่านจะเอาไปใช้แบบไหนนะครับ ได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นรถตู้ Van อเนกประสงค์นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ประหยัดน้ำมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ได้จุกจิกจนเกินไปนะครับผมแนะนำเลยนะครับ เบนซ์นะครับวีโต้ช่วงยาวคันนี้นะครับ ดับเบิลยู หกสามเก้า นะครับ ปี สองพันสิบสาม ในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าสนใจรถคันนี้นะครับติดต่อน้องตองหนึ่งได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับโทรหาน้องนะครับโทรหาน้องตองหนึ่งนะครับ อยู่ไม่ไกลขับไปให้ดูถึงหน้าบ้านเลยครับท่านลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้าครับ อ่านะครับ ลูกค้าครับ ก่อนจะจากไปนะครับผมตองหนึ่งบอกที่ตั้งกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้นิดนึงนะครับ ที่นี่นะครับกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่บนเส้นหลักกาญจนาภิเษกนะครับมาจากพระรามสองจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงแยกเพชรเกษมนะครับมาจากฝั่งบางบัวทองบรม ขับ วิ่งเลนกลางเลนป้ายพระรามสองข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมมาครับท่านลูกค้าครับเจอสะพานกลับรถเกือกม้าแรกกลับรถเลยครับเต็นท์เราอยู่ตีนสะพานฝั่งนี้นะครับส่วนใครที่สนใจรถคันนี้จริงๆนะครับผมย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม Benz Vito ช่วงยาวนะครับเป็นเบนซ์ไทยแลนด์รถมือเดียวในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผมต้องย้ำนะครับอย่าต่อกันเลยเพราะว่าตั้งถูกที่สุดแล้วนะครับตั้งถูกที่สุดแล้วนะครับในตลาดณตอนนี้สนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ผมตองหนึ่งครับยินดีให้คำปรึกษาและก็อธิบายเรื่องรถให้กับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับก่อนจากกันไปฝากติดตามเพจ Facebook นะครับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับ ไว้นิดนึงนะครับเพื่อเรื่องราวอัปเดตรถต่างๆนะครับจะเด้งบนอยู่หน้าจอมือถือท่านนะครับวันนี้ผมตองหนึ่งขอสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ
กดไว้นะครับสามสอง